ขอโทษเด้อขอโทษ
บ่เป็นหยัง
หลายๆ
บ่เป็นหยังเฒ่าบ่เป็นหยัง ทุกสิ่งทุกอย่างมันผิดพลาดได้มันบ่มีไผดีตลอดดอกชีวิตมันแล้วก็บ่มีไผชั่วตลอด
พ่อขอโทษนะลูกเด้อ
บ่เป็นหยังนะ
เป็นหยังพ่อ
กราบขอโทษนะครับพี่น้อง สำหรับ
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องที่เกิดขึ้นครับกราบขอโทษนะครับ ต่อไปนี้ครับผมเชฟกระทะฮ้าง ขอสัญญาว่า สิกลับมาเป็นเชฟกระทะฮ้างคนเก่าคนเดิมครับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ไฮ่อยู่นา ด้วยรู้เท่าไม่ถึงการ
กลายเป็นดราม่าโดนขุดแบบใหญ่โตสำหรับเชฟกระทะฮ้าง หรือนายสมบูรณ์วันวงศ์อดีตเขาเคยเป็นกุ๊กทำอาหาร ภายหลังผันตัวมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำคอนเทนต์ทำอาหารผ่าน Facebook มียอดติดตามมากกว่า 2.2 ล้านคน โดยจุดเริ่มต้นของดราม่านี้เกิดจากที่เขาไปซื้อโทรศัพท์มือถือจากค่ายดัง แต่กลับผ่อนไม่ได้ เนื่องจากติดเครดิตบูโร งานนี้เพจดังได้นำคลิปของเชฟกระทะฮ้างมาโพสต์ โดยเจ้าตัวมีปฏิกิริยาที่ดูเหมือนจะไม่พอใจ พร้อมฝากถึงผู้บริหารค่ายมือถือด้วย
เพราะว่ามันเช็คเนี่ยมันบ่ผ่าน เครดิตผมไม่ผ่านผมก็ติดบูโรผมไม่ติดอะไรครับ ฝากถึงผู้บริหารซัมนะครับ ผมใช้มือถือของท่านนะครับตั้งแต่ตลอดครับที่มีมือถือของซัม ผมใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดแต่วันนี้ผมจะมาผ่อนของซัม ของท่านครับแต่ว่าผมติดเครดิตบูโร ฝากไปถึงผู้บริหารซัมซุงของไทยนะครับ
หลังจากที่เกิดดราม่าเชฟกระทะฮ้างก็โดนโซเชียลขุดอีก ถึงเรื่องที่เขาเคยโพสต์ภาพทำนองว่าตนเองได้ไปเป็นเชฟในต่างประเทศ แต่เอ๊ะภาพที่เห็นมันเหมือนกัน แต่ประเทศนั้นต่างกัน หลายคนจึงตั้งข้อสงสัยว่าสรุปแล้วทำงานที่ไหนกันแน่ เจ้าตัวโดนทัวร์ลงหนักถึงขั้นต้องอัดคลิปขอโทษรัวๆ แถมยังบอกอีกว่าเคยได้ยินแต่ว่าระวังทัวร์ลงเด้อ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะจำไปจนวันเข้าโลง เข็ดแล้ว
สวัสดีครับผมเชฟกระทะฮ้างครับ ก่อนอื่นก็ต้อง กราบขอโทษนะครับกับคำเว้าคำจา ที่ออกไปในคลิปครับ โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ ที่บอกว่าไปพาดพิงกับ ผู้บริหารซัมซุง ผมไม่มีเจตนาจะ ไปพาดพิงนะครับ แต่เพราะความไม่รู้ผมจริงๆผมว่าจะไปผ่อนโทรศัพท์ครับ ไปผ่อนโทรศัพท์ของซัมซุง วันนี้เพิ่นก็เลยว่าพนักงานว่าเช็คเครดิตของผมบ่ผ่าน ครับ อาจสิบ่ผ่านด้วยอีหยังผมก็บ่จำบ่ได้ครับ ผมก็ว่าเอ๊ะเป็นหยังคือบ่ผ่าน เป็นนำอีหยังน้อประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าใจจริงผมอยากจะได้โทรศัพท์มาใส่แต่ก็ ใส่คำเว้าคำจา บ่สุภาพบ่สมควรนั่นแหละครับ ที่ออกไปในคลิป จนว่าผมลืมไตร่ตรองไว้ก่อนครับ ลืมไตร่ตรองไว้ก่อน แล้วก็ เรื่องต่างๆนะครับ ที่ผมไปพาดพิง ให้กับทั้ง ผู้บริหารของซัมซุงเพิ่นนะครับ ผมก็นอนบ่หลับมาหลายคืนแล้วนะครับ ผมก็กราบขอโทษ พี่น้องนะครับกราบขอโทษ พ่อลุงแม่ป้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขูสุขคนสุหมองสุวรรณนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวผมได้รับผลกระทบแนวใด ออกไปไสก็บ่ได้ครับมีแต่คนด่าคนจมเพราะว่าที่เป็น ลูกสาวผมเมียผมเนี่ยครับออกไปไสก็ออกไปบ่ได้ครับช่วงนี้ ก็หลายๆอย่าง ผมก็สงสารอยู่ครับสงสารลูกสงสารเมียผมอยู่ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆ ผมเป็นคนเว้าคำจาของผมเอง ออกไปในคลิป เพราะว่ามันกระทบกับครอบครัว อีหลีเลยครับผมยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวครับบ่โทษไผทั้งสิ้น ขอกราบขอโทษ เฮ็ดจังใดก็ได้ครับที่ให้พี่น้อง สบายใจผมเฮ็ดได้หมดครับ อันใดมันบ่สมควร ที่ผมบอกในคลิป ผมก็ กราบขอโทษพี่น้องคือกันครับว่าสิเป็นการเว้า เรื่องภาษี อันนี้ผมก็เสียมาแล้วครับ ต่อไปนี้ครับผมเชฟกระทะฮ้าง ขอสัญญาว่า สิกลับมาเป็นเชฟกระทะฮ้างคนเก่าคนเดิมครับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ไฮ่อยู่นา ด้วยรู้เท่าไม่ถึงการ และก็กระแสสังคมคนรอบข้าง ทำให้ผม ต้องใส่ เขาเอิ้นว่าไงครับ ใส่ชีวิตแบบผมไม่เคยเป็นมาก่อน ผมก็อยู่กับไฮ่กับนาครับแต่ก่อนก็ได้ กราบขอโทษอีกครั้งนะครับเด้อสำหรับพี่น้องที่บ่สบายใจกับที่เบิ่งคลิปผมแล้วครับที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นทาง ซัมซุงนะครับผมกราบขอโทษนะครับ ไม่มีเจตนาไปก้าวล่วง ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับทุกๆท่าน ทุกๆท่านนะครับ ไม่มีพี่น้องไม่มีลุงป้าน้าอาครับในโลกโซเชียลเชฟกระทะฮ้างไม่มีวันนี้ครับ สิ่งนี้ผมบ่ลืม และก็ที่จดจำไว้ตลอดนะครับ ผมขอสัญญาว่าสิบ่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ ที่ตั้งหน้าทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาต่อไปครับ สังคมนี้ผมว่ามันบ่เหมาะกับผม ก็ขอโทษ และก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเด้อสำหรับที่ช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับบ่ว่าจะเป็น คนที่ผมรู้จักกันหรือคนรู้จักกัน ก็ขอกราบ ขอโทษนะครับและก็กราบขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ท่าน เหล่านั้นนะครับว่าสบายใจขึ้นกันครับ กราบขอบคุณหลายๆครับผมยอมรับผิดครับผมจะไม่ขอแก้ตัวใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ที่ กลับไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ กราบขอโทษนะครับพี่น้อง สำหรับ
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องที่เกิดขึ้นครับ ผมบ่ขอโทษไปทั้งสิ้นครับ ลูกเมียก็บ่ ได้พาดพิงเพิ่นดอก เพราะว่าเพิ่นก็บ่สำบายใจคือกันนอนก็บ่หลับครับ 3-4 คืนแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผม เว้าได้คำเดียวคือขอโทษครับ ขอโทษแล้วก็ยอมรับแต่เพียงผู้เดียวครับยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว บ่ว่าหยังที่เกิดขึ้นก็ช่างครับผมน้อมรับครับ น้อมรับคำตัดสินของสังคม น้อมรับคำผิดต่างๆครับแต่ว่าอย่า จะไปว่าให้ลูกให้เมียผมนะครับเพิ่นบ่ฮู้นำ ครับ เพิ่นบ่ฮู้นำลูกเมียผมเพิ่นบ่ฮู้นำ ถ้าพี่น้องสิด่าสิว่าผม ว่าได้เลยครับ ผมยอมรับผิดครับ ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะพี่น้องเด้อ แล้วก็ กราบขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับคุณ
จ้ะ
ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่ครับ
จ้ะ
ต่อจากนี้ไปก็เชฟกระทะฮ้าง ก็สิเป็นคนเก่าครับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้เขาทำไร่ทำนา ที่ผ่านมาครับ ผมยอมรับว่าผมบ่ได้ไตร่ตรอง ครับ ไม่ไตร่ตรองรู้เท่าไม่ถึงการ
โอ้ หูเท่าบ่ถึงการ
อิหยังก็แล้วแต่ครับ ถ้าเว้าไปหลายก็สิหาว่าผมแก้ตัวครับ
แม่นจ้ะ
มีทางเดียวก็คือ ผมขอรับผิดชอบนะครับรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเลยครับ แต่พี่น้องที่ตัดสิน ผมยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวครับแล้วก็ บ่ขอแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อพี่น้องครับกราบขอบคุณอีกครั้งครับผม ขอโทษหลายๆเลยครับ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังซี่ ลูกเฮาเท่าบ่ถึงการเท่า
ซ้ำหวนพ่อเฒ่าเอ้ยมันบ่มีไผอยากผิดอยากพลาดในชีวิตหรอก
คอยขอโทษเด้อขอโทษ
บ่เป็นหยัง
หลายๆ
บ่เป็นหยังเฒ่าบ่เป็นหยัง ทุกสิ่งทุกอย่างมันผิดพลาดได้มันบ่มีไผดีตลอดดอกชีวิตมันแล้วก็บ่มีไผชั่วตลอด
บ่ขอโทษนะลูกเด้อ
บ่เป็นหยัง
เป็นหยังพ่อ
เริ่มต้นใหม่เฮาเริ่มต้นใหม่ คนเฮามันบ่มีไผดอกสิเกิดมา perfect ไปทุกอย่างตลอดชีวิต คนเราย่อมผิดพลาดกันได้เฒ่า
ขอโทษได้ครับพี่น้องขอโทษได้หลายได้ครับเด้อ สิ่งที่สำคัญที่สุดครับตอนนี้ครับลูกเมียได้รับผลกระทบหลายๆ ก็ขอโทษพี่น้องนะครับขอโทษ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าครับขอโทษทุกๆคนนะครับ คำพูดคำจาอะไรผมอยู่ในคลิปนะครับ ที่ผ่านมา คำไหนที่ไม่สุภาพนะครับผมขอ น้อมรับ ผิดแต่เพียงผู้เดียว และพร้อมจะไปปรับปรุงแก้ไขครับ
หลายคนที่เห็นคลิปต่างก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นให้กำลังใจ ตักเตือน แนะนำ เอาเป็นว่าคงต้องติดตามกันต่อไปว่าหลังจากที่เขาขอโทษแล้ว คนยังจะให้การตอบรับคลิปของเขาดีเหมือนเดิมหรือไม่ เรียกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่ทำให้เขาระมัดระวังตัวในการทำคอนเทนต์มากขึ้นนั่นเองค่ะ